จะได้แสดง ธรรมะ คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจในธรรม และเป็นแนวทางปฏิบัติ เกี่ยวกับ จิตภาวนาหรือสมาธิ วันก่อนได้พูดถึง อกุศลธรรมที่ขัดขวางจิตไม่ถึงสมาธิ คือนิวรณ์ในข้อกามฉันท์ วันนี้จะได้แสดงถึงข้อที่สอง ได้แก่พยาบาท พยาบาทนี้หมายถึงความปองร้าย ในกลุ่มพยาบาทหรือที่จะเกิดถึงพยาบาทนั้น เนื่องมาจาก อกุศลกองนี้ต่างๆเรียกว่าเป็นตระกูล ตระกูลของพยาบาท คือเริ่มต้นตั้งแต่ปฏิฆะ ปฏิฆะจิต ความไม่พอใจอย่างใดอย่างหนึ่ง เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ไม่ได้ใช้ปัญญาสะสางไว้ ครั้นมากระทบสิ่งนั้นหรือบุคคลนั้น เพิ่มขึ้นอีก ก็กลายเป็นโกรธเรียกว่าโกธะ แต่ก็ยังไม่ได้แสดงอะไรออกมา เพียงแต่ความโกรธ รวมจิตของตนอยู่ ไม่ชอบใจคนนี้ไม่ชอบใจคำพูดอย่างนี้ เหล่านี้เป็นต้น ถ้าถูกกระทบก็อีก ก็เกิดอาการรุนแรง ซึ่งแสดงออกมาทางกายบ้างทางวาจาบ้างซึ่งเรียกว่าโทสะ บางทีทำอะไรไม่ได้ ทำบุคคลไม่ได้ก็ทำข้าวของ สิ่งของใช้ ถ้วยโถโอชามเสื้อผ้า และอื่นๆโดยความประชดประชัน โดยความไม่พอใจ หรือมิฉะนั้นทางวาจาก็พูดพร่ำเพรื่อไป ตามความเร่าร้อนใจของตน อาการเหล่านี้ถ้าไม่ใช้ปัญญาสะสางทำลายไว้ เมื่อสะสมกันมากเข้ามากเข้ามาเข้า ก็จะจดจ่ออยู่กับจิต ไม่ปล่อยวาง เมื่อกระทบเขาอีกก็เลยกลายเป็นพยาบาทหวังล้างผลาญซึ่งกันและกัน หวังทำลายซึ่งกันและกัน หวังล้างผลาญและทำลายซึ่งกันและกันเป็นพยาบาท การผูกเวรผูกพยาบาท ที่เรียกว่ามีโทษร้ายแรงนั้นไม่ใช่เพราะโทษร้ายแรงที่ไปโกรธเขา หรือไปฆ่าเขา คือโทษอย่างนี้มันไม่มีจบมันไม่มีสิ้น มันเป็นกฎของกรรมเวียนว่ายตายเกิด ยังต้องไปชดใช้ต้องคอยประหารประหารซึ่งกันและกันอีก โดยมีรู้จักหยุด จนฝ่าจะเลิกโกรธเลิกพยาบาทกัน คือเจริญเมตตาจิต จึงจะหยุดยั้งอาการปองร้ายเวรกรรมนั้นได้ โดยมารู้แจ้งตามความเป็นจริง ที่ท่านแสดงไว้ หลายเรื่องหลายอย่างในอาการเหล่านี้ จิตที่โกรธนั้นเป็นอกุศล เป็นอกุศลมูล คือมูลเหตุอันเป็นที่ตั้งแห่ง ความไม่ถูกต้องหรือทางบาป ในโอวาทปาติโมกข์ จิตที่ประกอบด้วยโลภะโทสะโมหะถือว่าจิตเศร้าหมอง เพราะฉะนั้นจิตที่เศร้าหมองแล้ว ทุกขติก็เป็นอันหวังได้ จิตเตสังกิริเททุกขติปาติกังคา จิตที่เศร้าหมองแล้วมีทุกขติเป็นที่ไป จิตที่ผ่องแผ้วเป็นมีสุคติเป็นที่ไป สำหรับพยาบาท ในกามในนิวรณ์นี้ เพราะเมื่อเกิดขึ้นแล้วทำใจให้เกิดความเร่าร้อน ทำใจให้เกิดความกังวล ไม่ว่าปฏิฆะจิตความไม่พอใจ โกธะความผูกโกรธไว้โทสะความร้ายกาจ แสดงออกมาหรือพยาบาทผูกโกรธไว้ คิดพยาบาทคิดปองร้ายเขา คิดโต้ตอบเขาคิดทำร้ายเขาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี สิ่งเหล่านี้ มารวมลงอยู่ที่ใจเป็นไฟเผาให้เราร้อน เป็นไฟคือกิเลสไฟคือกิเลสนี้ดับยาก ไฟภายนอกที่ลุกด้วยเชื้อมีฟืนเป็นต้น ก็สามารถดับได้โดยไม่ยากนัก แต่ไฟคือกิเลสมีกิเลสเป็นเชื้อ ดับยากต้องอาศัย ความตั้งใจจริงจัง ความเห็นโทษอย่างแจ่มแจ้ง และ ได้รับธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้ามาเป็นเครื่องดับ คือธรรมะ ได้แก่เมตตากรุณาธรรม และเมตตากรุณานี้ มหาชนต่างเคารพยกย่องนับถือพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า เป็นผู้ที่มีมหาเมตตามหากรุณาธิคุณ อันล้นพ้น ไม่มีอาการที่จะแสดงอาการโกรธตอบ พระเทวทัตให้นายขมังธโนไปยิงพระพุทธเจ้า นายขมังธโมงูยิงไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ไม่โกรธและสอนธรรมให้ด้วย พระเทวทัตพรากสงฆ์ให้แตกจากกันพระองค์ก็ไม่ได้โกรธ แต่เพราะโทษทันที่พระเทวทัตทำเองจึงต้องได้รับผลแห่งกรรม นางจินนามานา นางจะจิน นางจินนามานวิกา สาวกหญิงของเดียรถี รับอาสาทำลายพระพุทธเจ้า ด้วยการเข้าออกเข้าออกเช้าเย็นในวัดพระเชตวันบ่อยๆแล้วก็ค่อยเอาผ้าพันท้องให้โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น และประกาศต่อคนทั้งหลายว่าไปนอนกับพระพุทธเจ้า และในสุดความจริงก็ปรากฏออกมา ให้เห็น คือไปแสดงให้คนทั้งหลายรู้ว่าตัวเองนั้นท้องกับพระพุทธเจ้า แสดงไปแสดงมา เชือกที่ผูกที่ผูก ท่อนไม้ทำเป็นท้องแก่นั้นขาดลง จึงตกมาทับหัวแม่เท้าตนเองสองข้างแตก เมื่อเรื่องแตกตนก็ตกใจในขณะนั้นพุทธบริษัทฟังธรรมอยู่กับพระพุทธเจ้า คนที่ยังไม่สิ้นอาสวะกิเลสก็โกรธ มุ่งเหยียบย่ำทำลายนางจินมานานมานวิกา นางก็หนีออกไป พอพ้นนอกวัดพระเชตวันแผ่นดินก็สูบ ไฟนรกแผ่นดินแยกแล้วไฟนรกพุ่งออกมารับ พวกเดรัจฉีจะเข้าช่วยก็ช่วยไม่ได้เพราะแรงไฟของนรก หายไปจนบัดนั้น บัดนี้ยังมีหลักฐานพยานตรงนั้นอยู่ แต่ถึงกระนั้นพระองค์ก็ไม่ได้โกรธ ไม่ได้ผูกเวรกับ นางผู้นี้ เพราะอาศัยความเมตตาคุณ กรุณาคุณแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า มีอันล้นพ้นหาประมาณไม่ได้ ฝนตกมาครั้งหนึ่งนับเม็ดฝนไม่ถ้วน พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงมีน้ำพระทัยเยือกเย็น เหนือฟานเมล็ดฝนแต่ละครั้งละครั้งที่ตกมานั้น จึงจัดว่าเป็นพระคุณอย่างสูงสุดของพระผู้มีพระภาคเจ้าประการหนึ่ง เพราะฉะนั้นพุทธศาสนิกชน ได้รู้ธรรมได้ปฏิบัติธรรมก็เพราะอาศัยพระเมตตาคุณ เพราะความโกรธหรือความคิดร้ายตอบนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยเฉพาะอย่างยิ่งทำใจให้เราร้อน ถ้าเราตั้งใจนั่งสมาธิ ภาวนาอยู่ เพราะว่าพุทโธพุทโธเดี๋ยวจิตก็แวบ ส่งสายไปถึงคนที่เราโกรธ คิดถึงเรื่องราวที่โกรธใจก็ร้อน ภาวนาพุทโธก็หายไป สติก็ขาดไป ใจที่เย็นก็ร้อนเร่าร้อน เป็นอยู่อย่างนี้ เมื่อคราวบ้านเมืองของเราเกิด ความไม่สงบ มีนายพลคนหนึ่ง สังหารแม่ทัพตายแล้วก็เข้ามาบวช แต่บวชแล้วหาความสงบได้ไม่ได้ วันหนึ่งตาแดงวันยังค่ำ ในที่สุดให้ลูกชาย ปฏิวัติ พอเมื่อลูกชายปฏิวัติก็ลาสิกขาออกไปร่วม แล้วก็ไปฆ่าในพลแม่ทัพตาย ในสุดตัวเองก็ถูกประหาร นี่เพราะอำนาจแห่งความผูกโกรธความโกรธความพยาบาท บวชแล้วใจก็ยังร้อนตาจึงแดง บวชแล้วเพียงแต่ผ้าเหลืองห่มกายเท่านั้น เพราะฉะนั้นความโกรธ อย่าพูดถึงว่าไม่ให้สมาธิเกิดขึ้นเลยแม้ศีลก็รักษาไม่ได้ เพราะเหตุนี้เองท่านจึงกล่าวผู้รักษาศีลดีแล้ว เป็นการกำราบ พยาบาทความโกรธเหล่านี้ให้เบาบางและหมดไปด้วย คือกำจัดความพยาบาทชนิดหยาบ ให้เบาบางไปก่อนไม่ให้แสดงออกมา ด้วยอำนาจของศีล และด้วยอำนาจของเมตตา ขจัดความพยาบาทที่สุมรุมอยู่ในใจ ที่ปกคลุมอยู่ในใจให้เกิดความเร่าร้อนให้หมดไป คนที่จะเจริญเมตตา กำจัดความพยาบาทความโกรธความ โทสะเหล่านี้ได้ ต้องรักษาใจของตนไว้ด้วยเมตตาธรรม เจริญเมตตาธรรมไว้ในใจอยู่เป็นนิจ แล้วก็ตั้งใจว่า ใครจะว่าใครจะทำร้ายใครจะอย่างไรจะไม่โกรธ ถ้าหากไม่ปลูกฝังจิตไว้ในเบื้องต้น ครั้นเมื่อเวลาประสบเหตุการณ์ขึ้น จะนึกถึงเมตตาธรรมนั้นก็ทำอะไรไม่ถูก ใช้อะไรไม่ได้ เหมือนไม้ ที่เราต้องต้องการปลูกให้มันโตแล้วนำมาใช้ เมื่อมันโตแล้วนำมาใช้เมื่อแข็งแรง ถ้านำกล้าไม้ไปปลูกใหม่ๆ แล้วจะเอามันมาใช้มันก็ไม่แข็งแรง ก็ไม่ได้ผล การไม่อบรมจิต ให้มีเมตตาธรรมกรุณาธรรมฝังไว้ในใจเป็นพื้นฐานก็ฉันนั้น อีกประการหนึ่ง ถ้าหากว่าไม่ฝังจิตฝังใจ อยู่ในเมตตาธรรมกรุณาธรรมแล้ว <coughs> ก็จะไม่มีธรรมะอะไรรักษาใจให้เกิดความสงบความเย็น เมตตาธรรมนี้เป็นธรรมที่สำคัญมาก จนมีพุทธภาษิตที่ว่าโลโกปัฏฐัมพิกาเมตตา เมตตาเป็นธรรมค้ำจุนโลก ที่ว่าโลกหมายถึงหมู่สัตว์ คือค้ำจุนใจของบุคคลให้มีเมตตาธรรมอย่าประหัตประหารกันอย่าทะเลาะกันอย่าวิวาทกันอย่าทำร้ายกัน ถ้าโลกนี้ขาดเมตตาธรรมแล้ว ก็จะประหัตประหารล้างผลาญซึ่งกันและกันไม่หยุดหย่อน เมื่อมีความโลภเกิดขึ้นอยากได้อะไรของประเทศใด ก็ยกทัพออกไปฆ่าเขาทำร้ายเขาแย่งชิงเอาเขามา หรือประเทศใด ที่มีอำนาจเหนือกว่า ฟังเขาพูดหรือทำอะไรไม่ถูกใจก็ใช้กำลังของตนเองเขาประหัตประหารเขา นี่เพราะไม่มีเมตตาธรรมไม่มีกรุณาธรรม ไม่นึกถึงความเดือดร้อนเป็นต้นเพราะฉะนั้น ใจของเราจะมีเมตตากรุณาได้ต้องฝึกหัด ฝึกหัดไว้ในใจของตน วันไหนที่พบสิ่งที่ไม่พอใจด้วยการพูดของบุคคลการกระทำของบุคคล ดับระงับเสีย ให้จิตเกิดความชุ่มชื่นในเมตตาธรรมขึ้นเนี่ยนั่นชื่อว่าเป็นผู้ชนะ ไม่ใช่ว่าเขาว่ามาแล้วว่าตอบ เป็นผู้ชนะนั่นไม่ใช่ เขาเรียกว่าเป็นผู้จองเวรหรือก่อเวรหรือผูกพันกับเวร ถ้าผู้ใด ที่ชนะใจของตนเองได้ไม่ให้โกรธ ไม่ให้โกรธตอบ ระงับความโกรธของตนไว้ได้นั้นชื่อว่าผู้ชนะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจงทรงตรัสสอนว่าโกทังขัตวา เป็นต้น ซึ่งหมายความว่า ผู้ใดฆ่าความโกรธเสียได้เป็นสุขอย่างยิ่ง เพราะความโกรธทำให้ร้อน หาความเย็นใจไม่ได้ เพราะความโกรธทำให้เกิดทุกข์ หาความสุขไม่ได้ เพราะความโกรธทำให้ใจกระเพื่อม จึงหาความสงบไม่ได้ ดังนั้นจึงต้องปลูกฝังจิตใจของตนให้อยู่ในเมตตาธรรม รู้จักมีเมตตา ปรารถนาดีต่อกัน มีกรุณา หวังให้เขาเป็นสุข มีอภัย ไม่ถือโทษไม่ถือโกรธเมื่อเขาล่วงเกิน อภัยให้กับเขา ดังพระสารีบุตร วันหนึ่งซึ่งกำลังอยู่กับพระจำนวนมาก และตนเองกำลังจะเดินทางไปยังเมืองหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายก็มารวมกันอยู่เป็นอันมาก จึงเดินเบียดเสียดกัน เดินเบียดพระองค์หนึ่ง พระองค์นั้นโกรธหาว่าพระสารีบุตรดูถูก ถือว่าเป็นธรรมเสนาบดี หรือมือขวาของพระพุทธเจ้า พระสารีบุตรได้กราบลาพระผู้มีพระภาคเจ้าพอออกเดินทางพร้อมด้วยภิกษุห้าร้อยรูป เดินทางไปยังไม่ทันลับตาภิกษุนั้นฟ้องพระพุทธเจ้า ว่าพระสารีบุตรเดินกระทบไหล่นั้นไม่ขอโทษ พระพุทธเจ้าให้พระสงฆ์ไปเรียกพระสารีบุตรและบริวารกลับมา แล้วก็มาแจ้งท่านก็แจ้งข้อหาว่ามีพระเข้ามาฟ้องว่าท่านทำเขาอย่างนี้ พระสารีบุตรท่านเทียบตัวท่านเองว่า หนึ่งตัวท่านนั้นเหมือนกับผ้าขี้ริ้ว จะไปเช็ดตรงไหนก็ได้ สองตัวท่านนั้นเหมือนโคที่เขาหักแล้วไม่มีเขาแล้ว ไม่เคยคิดสู้ใครไม่เคยคิดพยาบาทใคร และอื่นๆอีกมากมายที่ท่านยกตัวอย่าง แล้วก็หันไปขอโทษภิกษุนั้น บอกว่าที่ทำไปไม่เจตนาขอโทษด้วย ภิกษุทั้งหลายเหล่าใดที่ยังไม่หมดจากกิเลส มีจิตใจไม่พอใจภิกษุนั้นมาก ทั้งๆที่ท่านไม่ได้มีเจตนาทำอย่างหนึ่งอย่างใด และถ่อมตนจนระดับนั้นและยังไปขอโทษเขาอีก พระศาสดาได้ตรัสบอกกับภิกษุรูปนั้นว่า ให้รีบขอขมาลาโทษพระสารีบุตรโดยเร็ว มิฉะนั้นศีรษะจะแตกเป็นเจ็ดเสียง เพราะความคิดร้ายคนที่เขาไม่ได้คิดร้าย ภิกษุนั้นรู้สึกตัวแล้วขอขมาลาโทษต่อพระสารีบุตร และอื่นๆอีกมากการไม่ผูกโกรธการไม่โกรธเป็นธรรมที่ชอบธรรมในพระพุทธศาสนา สำหรับการทำสมาธิ พึงระวังใจอย่าให้ความโกรธ ความโกรธเกิดขึ้นแล้วกระทบกระเทือนท่านเปรียบเหมือนน้ำที่เดือดขึ้น ย่อมทำให้น้ำนั้นมีฟองและเดือดพล่านและมีไอร้อนฉันใด จิตที่โกรธก็เหมือนกันความเย็นและความสงบจะไม่มี เพราะฉะนั้น พึงเจริญเมตตาธรรมคือมีเมตตาจิตเป็นที่ตั้ง ในครั้งคราวใดกระทบสิ่งที่ไม่ดีอย่านึกถึงสิ่งที่ไม่ดีนึกถึงความดีเพราะคนเราทุกๆคนนั้น ไม่ใช่จะมีความเสียหมดแม้โจรผู้ร้าย ก็ไม่ใช่มีความเสียหมดส่วนดีของเขาก็มีนึกถึงแต่ความดี ไว้เป็นอารมณ์ และปล่อยวางความชั่วเสียท่านเปรียบเทียบไว้ได้อย่าง เช่นท่านที่เปรียบเทียบว่า ถ้าเขาถ้าถ้าหากว่าเขาโกรธมา เราโกรธตอบ เราชั่วกว่าเขาอีก คือชั่วกว่าเขาที่โกรธมาแล้วเราโกรธตอบผู้ที่โกรธตอบนั้นเป็นผู้ที่ทำความชั่วยิ่งกว่าคนที่โกรธเราอีก อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นความโกรธเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นเหตุให้ใจเร่าร้อนดังกล่าวมา พึงฝึกหัดปลูกฝังอัธยาจิตของตนให้มีอัธยาศัยในทางเมตตาธรรมไว้เป็นพื้นฐาน ให้เป็นนิจอยู่ในจิตใจ รู้จักอภัยรู้จักมีเมตตารู้จักกรุณา ปรารถนาซึ่งความดีความสุขซึ่งกันและกัน ไว้เป็นอารมณ์จนจิตมีธรรมะเหล่านี้เป็นวิหารธรรมที่ว่าเป็นวิหารธรรมคือมีอยู่ในเนืองนิด ครั้นเมื่อจิตมีเมตตาเป็นต้นอยู่เนืองนิดเมื่อมีอะไรเกิดขึ้น ในการกระทบทางกายทางทางกิริยาหรือวาจาก็ดี จิตก็จะรับรู้และให้อภัยทันที ไม่ถือโทษไม่ถือโกรธสิ่งต่างๆก็จะสงบระงับอยู่เพียงเท่านั้นไม่มีเวรอีกต่อไป ดังนั้นต่อนนี้ไป พึงทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วปราศจากความโลภความโกรธความหลงปราศจากความโกรธความ ทำร้ายซึ่งกันและกันเป็นต้น ให้หมดไปจากจิตใจและพยายามอย่าให้เกิดขึ้นมาอีกให้จิตใจของตนเองเกิดความผ่องแผ้ว แล้วต่อไป ปล่อยวางอารมณ์ทั้งหมด นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อันเป็นพระรัตนตรัยในชีวิตของตนให้ตั้งมั่นดีแล้วภาวนาพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ พึงสังเกตภาวนา วันนี้จิตของตนปกติ หรือไม่ปกติ ถ้าปกติ ก็ตั้งใจด้วยความแน่วแน่ภาวนาไว้ ถ้าไม่ปกติก็ขจัดสิ่งที่ไม่ปกติ เป็นนิวรณ์อันไหนให้หมดไปเสียก่อน วันนี้ทำใจสงบได้เพราะเราตั้งใจภาวนาอย่างไรมีจิตมีวาระจิตอย่างไร พึงจำไว้เรียกว่าจำหนทาง เหมือนกับว่าเราเข้าป่าไปถูกทางแล้วกลับได้ ต้องจำทางนั้นไว้ วันไหนภาวนาแล้วใจสงบต้องจำอารมณ์อารมณ์นั้นเป็นทาง ของใจ จำไว้ ในวันหลังต่อไป ก็พึงทำใจอย่างนั้น ลักษณะอย่างนั้นเย็นอย่างนั้น หายใจเบาๆอย่างนั้นมีสติอย่างนั้นใจจึงสงบก็จำหนทางนั้นไว้ ดังนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจภาวนา เพื่ออบรมจิตของตนให้สงบเป็นสมาธิกรรมฐานต่อไป